ครับ สวัสดีครับ บ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนไทยแลนด์ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คขับรถเล่นกันนะครับ เวลา ยามค่ำคืนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่ม 21 นาทีนะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คขับรถมาทางลัดนะครับ เพื่อที่จะขับรถไปเล่นแถวระยองอะครับ พวกเรามากัน 4 คันนะครับ CB 500X นะครับ มา 4 คัน เราจะไป หาดแสงจันทร์ที่ระยองครับท่านผู้ชม ตามบ่าวแจ็คมาเนอะตามมาแอวบ่าวแจ็คไปแอวดูบรรยากาศที่ระยองเนาะ เมินๆจะได้ไปแอวแถวระยองตอนเวลากลางคืนเนาะครับ ตอนนี้ก็มาเข้า ซอย วัดยานนะครับท่านผู้ชม เขาชีจันทร์นะครับ ผ่านตรงนี้จะไปถนนสาย 331 นะครับ ไปทางลัดนะครับ โอ้ยอากาศข้างนอกนะ นอกชานเมืองเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เย็นเย็นเย็นขนาดแบบหนาวเลยนะครับ <laughs> โอ้ชอบชอบ ไม่น่าเชื่อนะจะมาเจอบรรยากาศเย็นๆอย่างเงี้ยครับ ในพัทยาครับ ตรงนี้ก็ลัดมาทางเขาชีจันทร์แล้วนะครับท่านผู้ชม ถนนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมข้างหน้าเนี่ยบ่าวแจ็คชอบชอบ วันนี้ก็มา 4 คันเนาะ มีบ่าคันแรกก็คือบ่าวสมานนะครับ คันที่ 2 ก็คือ บ่าวทามน้องเกดนะครับ แล้วก็อันที่ 3 คันที่ 3 นี่คือบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนไทยแลนด์นะครับ และตามมาข้างหลังนู้นคือบ่าวจุ้ยนะครับนัว เนี่ยครับถนนตรงเนี้ยครับชอบชอบมันสวยงามอะครับ ว้าว เนี่ย อุ้ยอากาศ
สำหรับระยะทางที่บ่าวแจ๊คจะไปหาดแสงจันทร์ที่ระยองนะครับก็ประมาณ 65 กิโลเมตรเนาะไปกลับก็100กว่ากิโลครับใช้เวลาไปประมาณขับง่ายๆขับช้าๆไปประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวบ่าวแจ๊คก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเจอตรงไหนสวยๆงามๆเนาะแต่มันคงจะเจอสวยๆงามๆตอนกลางคืนมองไม่เห็นหรอกเนาะ รอบข้างวิวริมทางนี่ก็คงมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่เราก็ดูบรรยากาศการขับรถแล้วกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ถนนที่สวยงามขนาด ครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็เป็นถนนของเขาชีจันทร์นะครับเนี่ยวิวบรรยากาศตอนกลางคืนตรงนี้ก็งามนะครับ ท่านผู้ชมก็เห็นไฟนะฝั่งสองข้างทางฝั่งขวาก็เป็น ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคนะครับและฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นร้านอาหาร <laughs> ได้ขับอย่างนี้ชื่นใจหน่อย เราจะขับรถทะลุไปที่สาย331นะครับท่านผู้ชม ครับตรงนี้เราก็มาถึงถนนสาย331นะครับขับเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปยูเทิร์นไปที่ระยองนะครับท่านผู้ชม เหมือนว่ามันจะมีหมอกด้วยนะครับมันเหมือนกับหมอกมันลงขาวๆอ่ะมันอากาศมันเย็น สัมผัสได้กับร่างกายเรานะครับมันก็จะเย็น ตอนนี้ก็ สองทุ่มสามสิบสาม นาที ครับตอนนี้เราก็ยังอยู่บนถนนสุขุมวิทอยู่นะครับ ขึ้นบนสะพาน ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับตอนนี้มันก็อยู่ในเขตของระยองนะครับ ช่วงนี้รถไม่ค่อยเยอะครับขับสบายสบาย โอ้อันนี้สวยครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศยามค่ำคืนของ จังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชม กลุ่มที่บ่าวแจ็คอยู่เนี่ยนะครับคือเป็นกลุ่มที่มาด้วยกันเนี่ยคือกลุ่มสหายทัวริ่งนะครับสหายทัวริ่งพัทยานะครับ ถ้าเพื่อนๆใครอยากจะเข้ามาแจมเข้ามาทักทายกันนะก็เข้ามาที่กลุ่มนะครับ สหายทัวริ่งพัทยา ตรงฝั่งขวานี่ก็เป็นหาดทรายทอง
โคตรลำบากแล้วไม่มีกระจกอ่ะ
ครับตอนนี้เรา <laughs> บอกให้มันจัดไม่เลือกจัด ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ระยองแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ติดตรงไฟแดงเช่นเคยนะครับ บ่าวหมาน บ่าวทาม น้องเกด บ่าวจุ้ยอยู่ข้างหลังนะครับ นิคมมาบตาพุดนะครับตอนนี้เราก็อยู่นิคมมาบตาพุด ครับตรงนี้เราก็อยู่ตรง ไฟแดงอีกแล้วนะครับท่าน ตรงนี้เขาบ้านฉางและบ้านฉางแล้วตรงนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ 22 ทุ่ม 46 นาทีนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับเราจะไปหาดแสงจันทร์กันนะครับไปดูบรรยากาศหาดแสงจันทร์ณเวลาตอนกลางค่ำกลางคืนเนาะว่ามันจะสวยงามหรือว่ามันจะ เป็นจะใดคอยติดตามบ่าวแจ๊คไปกันนะครับ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวข้างหน้านี่นะครับหาดแสงจันทร์นะครับท่านผู้ชม อ้าว เขาจะไปตรงไหนอะ ไม่หาดแสงจันทร์นะ หาดแสงจันทร์ตรงนี้นี่
เขาจะเติมน้ำมัน
อ๋อ ครับเดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้านี้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปหาดแสงจันทร์นะครับ เมื่อตะกี้แวะ ขับเลยมาไม่ใช่เลยเขา มาเติมน้ำมันก่อนครับเลยยูเทิร์นมาเข้าตรงนี้ใหม่นะครับ เริ่มจะหิวอีกแล้วนะครับเนี่ย ชาบูชาบู ไม่เป็นไรหิวเดี๋ยวเราก็ไปแวะจอดกินตรงชายหาดแสงจันทร์ก็ได้เนาะ เผื่อเขาจะมีอะไรมาขาย ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มสิบแปด นาทีนะครับ ขับจากพัทยามาแอวระยองนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะมาเก็บบรรยากาศมาฝากให้ท่านผู้ชมดูเนาะว่าระยองตอนกลางค่ำกลางคืน อันนี้ยังไม่ได้ในตัวเมืองระยองนะครับ คือข้างนอกอยู่นะครับ โอเค มาถึงแล้วนะครับ ตรงชายหาดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขับรถเลาะไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวจะไปจอดแวะตรงไหนก็ค่อยแวะ ซ้ายไหมซ้ายไหมซ้ายก่อน
ครับเดี๋ยวเบาแจ็คจะพาท่านผู้ชมพาไปเที่ยวสุดทางเลยนะครับสุดทางฝั่งซ้ายเนี่ยครับที่เบาแจ็คกำลังขับรถไปเนี่ยเนาะไหนๆมาแล้วเนาะเราก็ไปให้ถึงสุดๆเลยเนาะว่ามันมี
โอ้โห
อะหยังพ่องกับบรรยากาศตอนกลางค่ำกลางคืนเนาะแล้วก็ซุ้มเนี่ยงามขนาดเลยซุ้มสีชมพูอ่ะโอ้โหสุดๆเลยครับน่านั่งขนาดเลย
บรรยากาศน่านั่งเชียว สุดฟินเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขับรถ ไปเรื่อยๆก่อนเนาะไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาหาอะไรกินกัน นะครับหาด แสงจันทร์ก็จะประมาณนี้นะครับในเวลากลางคืนนะครับมันเข้ามาแล้วมันจะไปฝั่งซ้ายก็ได้ไฟฝั่งขวาก็ได้ตอนนี้เราจะขับรถมาดูบรรยากาศตอนฝั่งซ้ายก่อนนะครับ โอ้โหตรงนี้ชายหาด ตรงนี้น่านั่งเนาะ ฮะ
จอดแวะเซเว่นก่อนพี่
ว้าวตรงนี้น่านั่งเชียว ตรงนู้นน่ะเอซุ้มเนี่ยน่ากินเนาะ
เอาซุ้มไหนพี่
ซุ้มสีชมพูอ่ะโน่นน่ะซุ้มสีชมพูน่ะมัน สาธุ นะ
มันคือซุ้มอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาขายอะไรอ่ะ เขามีอาหารตามสั่งอะไรอยู่มั้งน่ะ
น่าจะแล้วตรงไว้นู่นมันเป็นไรพี่
ไม่รู้เรา เดี๋ยวเราไปขับตรงนู้นอีกทีหนึ่งดิ
ฮะ
ขับไปตรงนู้นอีกรอบหนึ่งดิเรามาแล้วตรงนี้เราสุดแล้วอ่ะ แล้วเราก็ไปสุดตรงโน้นแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราหาว่าหาอะไรกินแถวแถวเนี้ย
อ๋องั้นผมฝากตังค์ก่อนงั้นนะ
ฮะ
ฝากตังค์ก่อน
ฝากตังค์
ฝากตังค์
ฝากตังค์เนี่ยเหรอ
ใช่
โอเคโอเค ก็เดี๋ยวเราก็หาที่จอดรถนั่งเล่นกันก่อนตรงชายหาดอ่ะ เนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยซื้อนู่นซื้อนี่กินกัน ตอนเนี้ยหิวแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> ครับตอนนี้เบาแจ็คก็มาแวะกินของกินข้าวอะครับท่านผู้ชม ขับรถตั้งนานนะครับ ไอ้บ่าวไปไหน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 
ไปชิงช่อง
<laughs> อ่านมาตั้งนานใช่ไหม เนี่ยครับท่านผู้ชม ก็เอาบรรยากาศนะครับเก็บบรรยากาศยามค่ำคืนมาให้ท่านผู้ชมนะครับ นี่ ร้านชายปลาเผาแซ่บแซ่บซีฟู้ดนะครับ บรรยากาศก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมมันจะมีเป็นแบบซุ้มๆซุ้มๆซุ้มๆมาให้ นักท่องเที่ยวมาแวะกินเนาะลมมันเย็นเย็น ลมดีขนาด มืดนิดหน่อย ครับตอนนี้เราก็สั่งนะครับ สั่งไปปลาเพิงปลาเผา ฟินขนาดฟินแตะฟินว่าเขาปิดกี่โมงอะ
สำหรับอาหารค่ำมื้อนี้นะครับท่านผู้ชม ก็สั่งเนาะมีข้าวผัดเนาะครับจานใหญ่นะครับแล้วก็มีส้มตำไทย เอ็นไก่ทอดต้มยำทะเลรวมเนาะครับแล้วก็เมี่ยงปลาเผา แล้วก็น้ำแข็งน้ำขวดเครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆแต่บ่ได้กินแอลกอฮอล์บ่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่ากลุ่มบ่าวแจ็คนี่นะเขาไป เที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวต่างที่ต่างถิ่นเนี่ย จะบ่ค่อยกินแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่าเราก็ต้องระมัดระวังตัวเนาะการขับขี่รถจะได้ปลอดภัยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะได้ปลอดภัยเรื่องกับการตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่านผู้ชม สำหรับค่ำคืนนี้ที่บ่าวแจ็คกับเพื่อนๆครับมาจากพัทยามาแอวตรงนี้เนาะที่ชายหาดตรงเนี้ยครับแสงจันทร์นะครับก็ประทับใจครับอารมณ์มันก็โอเคเลยนะครับลมทะเลเนาะเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยมันก็ประมาณเนี่ยครับเย็นๆเลยนะครับ ฟินครับฟินประทับใจครับ สำหรับราคาเรื่องอาหารนะครับ ก็เป็นที่ถูกใจนะครับ ก็ไม่ถึงว่าจะแพงเนาะ ก็พอใช้ได้ครับ ราคาก็ประมาณหนึ่งอะครับท่านผู้ชม
วิ่งผ่านหมดเลย
บ้านนาไทยนี่มันมีที่ลานกางเต็นท์ด้วยไม่ใช่เหรอ มีใช่ไหม
มีพี่ยาวมันแค่ริมน้ำเลย
เออ เห็น บ้านนาไทย
มี ตื่นเช้ามาแบบหมอกกินกาแฟ
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแจ๊คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคลิกทุกคลิกนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ